อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงก่อนนะครับ ทดสอบเสียงก่อน อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงก่อนนะครับ ทดสอบเสียงก่อน เออลูกถ้าหากมาเข้าที่ช่อง Topview นี่ก็คืออันเดียวกันหรือเปล่าเราเข้าที่บัญชีลูก ก็เข้าที่บัญชีลูกใช่ไหม
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
หนึ่งนี่คือใครอันนี้
คือคนนี้
โอเค
จะเอาอะไรไหมจะไปซื้อของ
อย่าลืมซื้อบุหรี่เดี๋ยวป้าออกเองไม่ไปตอนเย็น เอา
เสียงเข้าไปเนี่ย
เข้าเข้าเข้าแล้วเอาโค้ก น้อยไม่ต้องหรอก <laughs> โอเคโอเคทดสอบเสียงครับอ่า นะครับอันนี้ก็สี่โมงครึ่งนะครับเย็นสี่โมงครึ่งของวันที่สอง เมษายนนะครับสองเมษายนก็ ใกล้จะสอบกันแล้วนะครับอันนี้ในบัญชีสองเราจะมาคุยกันในเรื่องของตัวใบสำคัญจ่ายนะครับ ตัวใบสำคัญจ่ายก็คือเอกสารที่นะครับ ธรรมดาคือเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้แทน บัญชีเจ้าหนี้นะครับใช้แทนบัญชีเจ้าหนี้ นั่นเองนะครับดังนั้นคือ ในตัวระบบใบสำคัญจ่ายเนี่ยก็จะมีเอกสาร นะครับและแฟ้มที่เราใช้ประกอบ สิ่งที่เราใช้ประกอบในการจัดทำระบบนี้ก็คือจะ ก็คือตัวใบสำคัญจ่ายนะครับแล้วก็ทะเบียนใบสำคัญจ่ายก็คือหลังจากที่เราทำ voucher ขึ้นมาแล้วก็ต้องมีการอนุมัตินะครับ มีการอนุมัติซะก่อนนะครับจากนั้นเราก็จะเก็บเอาไว้เพื่อ รอจ่ายเงินนะครับและปกติแล้วสำหรับระบบ ตัว voucher system เนี่ยเราก็จะ จ่ายโดยการใช้เช็คซึ่งตรงนี้ก็จะไป สัมพันธ์กันกับเรื่องที่ว่าเราจะทำตัว งบพิสูจน์ยอดธนาคารเช่นเดียวกันก็คือไป มันเป็นระบบที่คาบเกี่ยวกันทั้งหมดนะครับตรงนี้ นะครับ ดังนั้นตัวแฟ้มใบสำคัญจ่ายที่เราทำเอาไว้แล้วและมีการอนุมัติและยังไม่ได้จ่ายเงินก็คือเปรียบเสมือนกับเป็นตัว แฟ้มของตัวบัญชีเจ้าหนี้นั่นเองนะครับ ส่วนใบสำคัญจ่ายที่จ่ายเงินแล้วก็คือเอกสารที่เราใช้ประกอบสำหรับตัวรายการจ่ายเงิน นั่นเองทีนี้เรามาดูว่าขั้นตอนสำหรับอ่าอย่าง ใน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับคือในกรณีที่มีการซื้อสินค้านะครับมีการซื้อสินค้าหรือซื้อทรัพย์สินหรือมีการจ่ายเงินเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็จะจัดทำใบสำคัญขึ้นมาชุดหนึ่ง นะครับ โดยการให้เลขที่ไว้ ล่วงหน้านะครับแล้วก็เมื่อมีการอนุมัติแล้วเราก็จะ เดบิตบัญชีซื้อ บัญชีทรัพย์สินหรือบัญชีค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับใบสำคัญฉบับนั้นแล้วก็เครดิตบัญชีใบสำคัญจ่ายนะครับตามเลขที่ของใบสำคัญ อันนี้ก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับในการที่เราจะบันทึกใบสำคัญ หน้าตาของทะเบียนใบสำคัญก็คือ การบันทึกนี้เราก็จะบันทึก โดยการ ใส่ลงไปในตัวทะเบียนนะครับโดยการ กำหนดว่า รายการนั้นเกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่นะครับเลขที่ใบสำคัญที่เราให้เอาไว้แล้วก็ตัวผู้รับเงินนะครับ ผู้รับเงินแล้วก็ จะมีการกำหนดว่าหลังจากที่ได้รับอนุมัติแล้วตรงนี้การที่เราจะ ชำระเงินเนี่ยเราจะ ชำระอย่างไรนะครับทีนี้ยอดรวมทั้งหมดของใบสำคัญจ่าย ในทะเบียนนี้ก็คือจะถูก บันทึกไว้ในช่องเครดิตเช่นเดียวกับสมุดรายวันนะครับก็คือเราจะรวมยอดณวันสิ้นเดือนเพียงครั้งเดียวแล้วก็จะ บ่งบอกถึงว่าการเดบิตนี้เราจะเดบิตไปยังบัญชีอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากใบสำคัญจ่ายเนี่ยเป็นตัว เจ้าหนี้ดังนั้น nature ของเขาก็คือเครดิตนะครับเราก็จะระบุว่า เราจะเดบิตไปยังบัญชีอะไรบ้างนะอันนี้ก็คือเป็นเสมือนหนึ่งบัญชี คุมไกลๆด้วยนะครับอันนี้ จากนั้นมานะครับ สำหรับ กรณีที่มีการส่งคืน ถ้ามีการส่งคืนเนี่ย เราจะทำการแก้ไขใบสำคัญจ่ายฉบับเดิมนะครับแล้วก็การจากนั้นก็คือรายการนี้เราจะบันทึกด้วยการเดบิตใบสำคัญจ่ายนะครับด้วยยอดที่มีการแก้ไขแล้วก็เครดิตรายการส่งคืน เครดิตรายการส่งคืนซึ่งรายการเหล่านี้เราจะทำในสมุด รายวันทั่วไปนะครับทำที่สมุดรายวันทั่วไปนะครับไม่ใช่ทำที่ตัว ทะเบียนใบสำคัญนะครับ หรือ ในกรณีที่สองก็คือเราอาจจะใช้วิธีการคือยกเลิกใบสำคัญฉบับเดิม แล้วทำใบใหม่ขึ้นมานะครับ โดยการยกเลิกฉบับเดิมนั้นเราก็จะทำที่สมุดรายวันทั่วไป เช่นเดียวกันส่วนใบใหม่ที่เราทำขึ้นมาเราก็จะบันทึกไว้ ในตัว ทะเบียน ใบสำคัญจ่าย นะครับนั่นก็คือ ใบสำคัญเลขที่เดิมก็จะถูกยกเลิกไปก็จะ ไม่ปรากฏแล้วก็จะปรากฏเป็นฉบับใหม่ด้วยราคาที่เรามีการแก้ไขแล้วนะครับอันนี้ นะครับ โอเคถัดมานะครับ ถัดมาเมื่อมีการจ่ายชำระ เมื่อมีการจ่ายชำระตามใบสำคัญ นะครับการจ่ายชำระใบสำคัญนี่ก็คือถ้าหากเราจ่ายด้วยทะเบียนเช็คอ่าเราจ่ายด้วยเช็คเราก็จะบันทึกในทะเบียนเช็คด้วยการเดบิตใบสำคัญจ่ายนะครับเนื่องจากใบสำคัญจ่ายเป็นบัญชีที่เป็นเจ้าหนี้นะครับ เราก็จะ เดบิตออกแล้วก็เครดิต บัญชีเงินฝากธนาคารทั้งนี้ก็คือเราจะทำผ่านทะเบียนเช็คหรืออีกกรณีหนึ่งถ้าหากเราจ่ายเป็น เอกสารอื่นอาทิเช่นเรื่องของตั๋วเงินนะครับ ซึ่งรายการเหล่านี้ก็จะไม่ผ่านทะเบียนเช็คถ้าเราจ่ายเป็นตั๋วเงินรายการนี้ก็จะไปผ่านที่ สมุดรายวันทั่วไปนะครับ จะไปปรากฏที่สมุดรายวันทั่วไปโอเคถัดมาสำหรับกรณีที่เราซื้อ สินค้าหรือสินทรัพย์นะครับด้วยการที่เรา แบ่งจ่ายเป็นงวดนะครับแบ่งจ่ายเป็นงวด การทำใบสำคัญจ่ายเราก็จะแยกเป็นงวดละฉบับนะครับเราก็จะแยกเป็นงวดละฉบับ นั่นหมายความว่า ถ้าหากสินค้าชิ้นหนึ่งหรือสินทรัพย์ชิ้นหนึ่งนะครับ เราแบ่งจ่ายเป็นสามงวดเราก็จะทำใบสำคัญจ่ายขึ้นมาสามฉบับโดยเรียงตาม ยอดเงินของแต่ละงวดที่เราจะจ่ายชำระนะครับ ถัดมาครับถัดมาเรามาดูต่อว่าสมมุติว่าถ้าหากในกรณีที่เรา ในกรณีที่เรา ออกใบสำคัญจ่ายไปแล้วมีการอนุมัติเรียบร้อยแล้วต่อมาภายหลังนะครับ เราไม่สะดวกในการที่จะจ่ายชำระ ทั้งก้อนนะครับแล้วก็ทาง เจ้าหนี้นะครับหรือคู่ค้ายินยอมให้มีการแบ่งจ่าย นะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือ เราก็จะยกเลิก สำคัญฉบับเดิม โดยการบันทึกไว้ที่สมุดรายวันทั่วไปจากนั้นก็ทำ ใบสำคัญชุดใหม่ขึ้นมา แทนชุดเก่า ที่เรายกเลิกไปนะครับ ทำชุดใหม่ขึ้นมายกเลิกชุดเก่าก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นการทำ ที่สมุดรายวันทั่วไปเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับอันสุดท้ายก็คือเรื่องของการ จ่ายเงินเดือนแล้วก็มีเรื่องของการหักหน้าที่จ่ายก็คือ สำหรับตัวกรณีการจ่ายเงินเดือนเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้ใน ลักษณะก็คือ ทำใบสำคัญเป็นสองฉบับสำหรับค่าเงินเดือนใบหนึ่งกับค่าภาษีหักหน้าที่จ่ายใบหนึ่งหรืออาจจะทำ เป็นใบสำคัญ ใบเดียวนะครับโอเคครับในกรณี หกจุดหนึ่ง ก็คือทำใบสำคัญฉบับเดียวสำหรับเงินเดือนสุทธินะครับ เงินเดือนสุทธิ นะครับ ก็คือสำหรับตัวเงินเดือนพนักงานที่เราจะจ่ายด้วยยอดสุทธิเท่าไหร่เราก็ทำเป็นใบสำคัญจ่ายเพื่อบันทึกเข้าในแต่ละ บัญชีของตัวพนักงานนะครับแล้วก็ ด้วยการเดบิตเงินเดือนเครดิตใบสำคัญแล้วก็ อันหนึ่งคือรายการภาษีหักหน้าที่จ่ายจากนั้นตัวภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ยจะถูกบันทึกไว้ในตัวสมุดรายวันทั่วไปแล้วเราก็จะไปเคลียร์กันใน เดือนถัดไปนั่นเองนะครับ พอเดือนถัดไปเราก็จะเดบิตภาษีหักหน้าที่จ่าย หรือภาษีค้างจ่ายแล้วก็เครดิต ใบสำคัญจ่ายที่เราทำเอาไว้นะครับ อีกกรณีนึงก็คือการที่เราทำใบสำคัญเป็นสองฉบับสำหรับตัวค่าเงินเดือน ตัวเงินเดือนกับตัว ภาษีนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็คือเราจะมองว่า อันนี้ก็คือจะมีตัวรายละเอียดประกอบอยู่ในตัว แบบฝึกหัดเล่มเล็กนะครับว่าเรื่องของการแก้ไขใบสำคัญเราจะทำอย่างไรแล้วก็ตัว รายละเอียดต่างๆที่ ควรจะต้องทำความเข้าใจนะครับ สำหรับทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างของเรานะครับ ก็คือ บริษัทรุ่งเรืองใช้ระบบใบสำคัญในการควบคุมการจ่ายเงินแล้วก็มีใบสำคัญค้างจ่ายมาสามฉบับนะครับณวันต้นเดือนคือศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ร้านโรชา หนึ่งหมื่นแปดพัน ศูนย์ เก้า สอง แปดบริษัทสุรชัย หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ศูนย์ เก้า สาม เก้า อ่าสำหรับสรรพากรเป็นค่าภาษีที่เราจะต้องนำส่งอีก แปดพัน นะครับ ในระหว่างเดือนก็คือปรากฏรายการในวันที่สามนะครับมีการซื้อเครื่องถ่ายเอกสาร เจ็ดหมื่น เงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ ก็เป็นการบ่งบอกว่ารายการนี้เป็นการ ซื้อเชื่อ นะครับเป็นการซื้อเชื่อนะครับ สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ อ่าการบันทึกรายการนี้เราก็จะบันทึกไว้ที่ทะเบียนใบสำคัญจ่ายนะครับ เราก็จะทำ voucher ขึ้นมาฉบับหนึ่งนะครับในทะเบียนใบสำคัญเราจะมี voucher ฉบับหนึ่งก็คือเลขที่ศูนย์หนึ่งเราให้เป็นเลขที่ศูนย์หนึ่งนะครับด้วยยอดเงิน เจ็ดหมื่น นะครับด้วยยอด เจ็ดหมื่น จากนั้นรายการในวันที่สี่ นะครับรายการในวันที่สี่คือออกตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อชำระหนี้ให้กับบริษัทสุรชัยก็คือรายการยกมาต้นเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ตามใบสำคัญเลขที่ ศูนย์เก้ ก้าสองแปด นะครับอายุ เก้าสิบ วัน อัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับตรงนี้บ่งบอกถึงอะไรครับก็คือการที่เรา เปลี่ยน เปลี่ยนจากการที่เราชำระ ด้วยเช็ค มาเป็นการชำระด้วยตั๋วเงินดังนั้นเราต้องบันทึกเรื่องตั๋วเงินตัวนี้ในสมุด รายวันทั่วไปนะครับดังนั้นปรากฏในการสรุปเอกสารก็คือในวันที่สี่นะครับ voucher ก็คือใบสำคัญเลขที่ศูนย์เก้าสองแปดของสุรชัยก็จะถูกบันทึก ไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ด้วยการจ่ายเป็นตั๋วเงินนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเรา สรุปเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นวันที่ห้า มีการจ่ายเช็คให้กับเจ้าหนี้กรมสรรพากรตามใบสำคัญเลขที่ศูนย์เก้าสามเก้านะครับ ศูนย์เก้าสามเก้าคือ แปดพัน บาท เมื่อเราจ่ายชำระหนี้สรรพากรนี่ก็คือใบสำคัญใบนี้ก็จะถูกนำไปบันทึกไว้ในทะเบียนเช็คนะครับแล้วก็ เราก็จะออกเช็ค ตามเลขที่ที่เรากำหนดเอาไว้ ด้วยยอดเงิน แปดพัน บาทดังนั้นรายการนี้ก็จะไปปรากฏอยู่ในตัวทะเบียนเช็คนะครับ รายการจะไปปรากฏอยู่ในทะเบียนเช็คนะครับ แปดพัน บาท จากนั้น รายการในวันที่สิบ ในวันที่สิบมีการจ่ายเช็คชำระหนี้ มีการจ่ายเช็คชำระหนี้ค่าเครื่องถ่ายเอกสารที่ซื้อจากสันตินะครับเมื่อวันที่สาม นะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้เราทราบว่าเขามี ส่วนลดเงินสดเนื่องจากตอนซื้อมาเงื่อนไขคือ อ่า เจ็ดหมื่น เงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ สองเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดหมื่น คือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับดังนั้นในวันนี้ในทะเบียนเช็คเราจะทำเช็คจ่ายเขา ด้วยยอด หกหมื่นแปดพันหกร้อย แล้วก็ ล้างบัญชี เจ้าหนี้สุรชัยออก เจ็ดหมื่น มีผลต่างส่วนลดรับ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่าส่วนลดเงินสดใช่ครับส่วนลดรับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อ่ารายการถัดไป รายการในวันที่ สิบสี่นะครับสิบสี่มีการส่งคืนสินค้าที่ซื้อจากร้านวโรชา ห้าพัน บาทร้านวโรชาคือเจ้าหนี้ยกมาเมื่อตอน ตอนงวดตามใบสำคัญเลขที่ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับส่งคืน ห้าพัน การส่งคืนนี้เรา ถ้าไม่ได้มีการบอกเป็นอย่างอื่นก็คือเราก็จะบันทึกรายการนี้ไว้ในตัวสมุดรายวันทั่วไปโดยการแก้ไขยอด รวมยอดสุทธิของตัว ใบเราก็จะทำการ แก้ไข ฉบับเดิมคือศูนย์ เก้า สี่ก็คือยังใช้เลขเดิมนะครับแต่แก้ตัวเลขนะครับแล้วก็ มีเอกสารแนบพร้อมลายเซ็นนะครับ ห้าพัน บาท นะครับอันนี้ ปรากฏรายการนี้อยู่ในสมุดรายวันทั่วไปนั่นเองนะครับ ถัดมาวันที่สิบห้านะครับสิบห้ามีการซื้ออุปกรณ์ ห้าหมื่น บาท โดยเราจะจ่ายในวันนี้ หนึ่งหมื่น แล้วก็ที่เหลือจ่ายในวันที่สิบห้านั่นหมายความว่ารายการนี้ก็คือการแบ่งจ่ายดังนั้นเราจะทำ voucher หรือใบสำคัญจ่ายเนี่ยสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งคือที่จ่ายในวันนี้ หนึ่งหมื่น กับอีกชุดหนึ่งคือที่จะจ่ายในเดือนถัดไปอีก สี่หมื่น นั่นเองนะครับดังนั้นรายการในวันที่สิบห้านี้ก็จะปรากฏอยู่ในทะเบียนเช็คเช่นเดียวกัน ด้วยยอดใบสำคัญจ่ายสองใบคือ number ศูนย์สองกับ number ศูนย์สาม นะครับแล้วก็ใน number ศูนย์สองเนี่ยเราจ่ายเงินทันทีเราก็จะทำเช็คจ่ายเลยในทะเบียนเช็คอีก หนึ่งหมื่น บาทก็จะปรากฏรายการอีกหมื่นหนึ่งในทะเบียนเช็คนะครับ โอเคถัดมารายการในวันที่สิบเก้านะครับในวันที่สิบเก้าผู้รักษาเงินสดย่อยขอเบิกเงินชดเชย นะครับเป็นค่าวัสดุให้กับนายก หนึ่งพัน บาทแล้วก็ค่าพาหนะ หนึ่งพันหกร้อย ค่าเบ็ดเตล็ด หนึ่งพันแปดร้อย บาท นะครับ เรารวมสามรายการนี้ได้ยอดเท่ากับ อ่า สี่พันสี่ร้อย นะครับยอดรวม สี่พันสี่ร้อย เนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับก็ เราก็จะแยกไปบันทึกตัวบัญชีที่เกี่ยวกับตัว ค่าใช้จ่ายนะครับก็คือเรื่องของค่าวัสดุค่าพาหนะค่าเบ็ดเตล็ดนะครับทำ voucher ขึ้นมาใบหนึ่งนะครับก็คือหมายเลขสี่ สี่พันสี่ร้อย บาทประกอบด้วยรายละเอียดคือ ค่าวัสดุค่าพาหนะแล้วก็เบ็ดเตล็ดนะครับแล้วก็ทำเช็คจ่ายคืนให้กับผู้รักษาเงินสดย่อยนะครับ เนื่องจากผู้รักษาเงินสดย่อยเขาจะจ่ายเงินออกไปก่อนจากวงเงินสดย่อยแล้วก็จะรวบรวมเอกสารกลับมา ทำการเบิกชดเชย นะครับ อ่าถัดมาวันที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองมีการจ่ายเช็คชำระค่าสินค้าจากร้านโรชาตาม voucher เบอร์ศูนย์เก้าหนึ่งสี่นะครับก็เป็นการบอกแล้วว่า เราใช้เลขที่ใบสำคัญชุดเดิมแต่มีการแก้รายการเนื่องจากของเดิมคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน มีการส่งคืน ห้าพัน เหลือยอดเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพัน ดังนั้นในวันนี้ก็คือ ในทะเบียนเช็คก็จะปรากฏรายการเช็คสั่งจ่าย หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน อ้างอิงตาม voucher คือ ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ ร้านวโรชา นะครับ จากนั้น ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เรา จ่ายเช็คเป็น ค่าโทรศัพท์ สองพัน บาท การจ่ายเช็คเป็นค่าโทรศัพท์เนี่ยก็คือเราก็จะทำเกี่ยวกับรายการค่าโทรศัพท์แนบ ขอการอนุมัติ พอเรา ได้รับการอนุมัติปุ๊บเราก็ทำเช็ค ควบคู่กันไปนะครับ ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะปรากฏ สอง รายการคือ voucher เบอร์ ศูนย์ห้า และก็เช็คสั่งจ่ายสำหรับตัว voucher ฉบับนี้อีก สองพัน บาท นะครับ อ่าถัดมานะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีการจ่ายเงินเดือนให้พนักงาน เก้าหมื่น นะครับ ซึ่งเป็นยอดที่หักภาษีไว้แล้ว สี่พันห้าร้อย ก็หมายความว่า เก้าหมื่น นี่คือเน็ตจากค่าภาษีนะครับ แล้วก็ส่วนภาษีนั้นเราจะนำส่งในเดือนถัดไป ก็หมายความว่าตัวเงินเดือนพนักงานเองก็คือเท่ากับ เก้าหมื่น สี่พันห้าร้อย นะครับ เราก็จะทำ voucher สองฉบับ voucher ฉบับหนึ่งคือตัวเงินเดือนที่จะให้กับพนักงานรายบุคคลชุดหนึ่ง เก้าหมื่น บาท กับอีก ฉบับหนึ่งคือ สี่พันห้าร้อย สำหรับในเดือนถัดไปที่จะนำส่งให้กับสรรพากรนั่นเองนะครับ ดังนั้นในวันนี้ก็จะปรากฏ voucher สองใบนะครับ voucher ใบหนึ่งคือ สำหรับเงินเดือนพนักงาน ที่เป็นยอดสุทธิจากภาษีนะครับ เก้าหมื่น กับอีก สี่พันห้าร้อย ที่ก็คือภาษีหักณที่จ่ายของพนักงานที่จะต้องนำส่ง อีก สี่พันห้าร้อย แล้วก็รายการ เก้าหมื่น ตรงนี้ก็จะทำ เช็คสั่งจ่ายครับทำเช็คสั่งจ่าย เพื่อนำมาจ่ายให้กับพนักงานนั่นเองนะครับ ทีนี้สำหรับ โจทย์ข้อนี้นะครับ อ่า เมื่อโจทย์ถามว่ามี คำถามหนึ่งคือโจทย์ถามว่ายอดรวมในทะเบียนใบสำคัญคือเท่าไหร่ ยอดรวมในทะเบียนใบสำคัญก็คือ สองแสนสองหมื่นเก้าร้อย นะครับ ส่วนรายการที่เราจะไปเครดิตบัญชีเงินฝากธนาคาร รายการเครดิตเงินฝากธนาคารก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน นะครับ ส่วนรายการที่จะปรากฏอยู่ในตัวสมุดรายวันทั่วไปก็จะมีอยู่สองรายการคือรายการที่ วันที่สี่เมื่อเราจ่ายตั๋วเงิน แทนการจ่ายเช็ค แล้วก็รายการในวันที่สิบสี่ที่เรา มีการส่งคืนสินค้านะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องปลีกย่อย ซึ่งถ้าหากในตัวแบบฝึกหัดของเราก็คือ ด้านหลังนี่ก็คือให้เราฝึกไว้สำหรับการโพสต์รายการนะครับเป็น blank form นะครับ blank form ซึ่ง ในกลุ่มเราก็จะทำไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ ก็ สำหรับ วันนี้ก็คิดว่าเพียงพอสำหรับการที่เราจะมาทำเรื่องใบสำคัญกันนะครับ ซึ่ง เมื่อตอนช่วง สายๆก็มีเราก็ได้ทำตัวเรื่อง เกี่ยวกับตัว แบงค์ reconcile ไปแล้วนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเอาไว้เรามาพบกันใหม่นะครับ โอเค วันนี้เราพอเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากครับ